อ่ะพี่น้อง แวะซื้อแนวกินอีกก่อนครับผม หิวข้าวครับ บ่มีแห้ง ยกของให้ เพิ่นเด้ นะครับไป ซื้อแนวกินกันครับ นี่ หมูแดดเดียวพวงนะครับ
ลาบหมู
นี่ มีใส่กรอกความด้วยพี่น้อง
ลาบหมู ลาบ
ใส่กรอกใส่กรอก
ปลา หมู ปลา เนี่ยครับได้แกงได้
เอาแจ่วเนี่ยมานะครับ
มา10 บาท
ครับ มาน้ำกัน อันนี้ก็หมูบ่
แม่น
เอาเนี่ยบ่ เอาวะ นี่นะครับ พ่อบ่
ตัดแล้วเสียวใส่
โอ้ บ่เดี๋ยวมันห่อให้ แวะมาทางออกอยุธยานะครับ ออกสายมาแวะซื้อลุงได้เลย แนวกินหลายอย่างหลายแนวครับผม ใส่กรอกมัมมันมีสองร้านผลร้านหนึ่งครับผม นี่ร้านหนึ่งครับ
ข้าวเหนียวเอาบ่ เอา50 เอา60ก็ได้
มีถ้วยใส่ มันมีกล่องโฟมอยู่บ่ นี่เอานี่เลยเนี่ยไว้กินแมลงบ่
200 แล้ว
บ่
เออกินเอาไปกิน
บ่ไว้กินแมลงน้ำบ่ว่า
เอาผสมน้ำ ปลาน้ำส้ม
ปลาส้มปลาส้ม
อันนี้อย่างปลาหรือหวานปิ้งแห้งปิ้งบ่แห้ง
เอาปิ้งแห้งครับ
เดียวกัน เอา20 บาทพอ3 บาท ครับ เป็น220 220
โอเคครับผม